สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจ๊หมูนางมาทำของว่างให้ทาน นั่นก็คือขนมปังทอดหน้าหมู ขนมปังทอดกรอบๆหน้าหมูสับนุ่มๆ ไม่อมน้ำมัน ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยนะคะ พร้อมจิ้มน้ำจิ้มอาจาด บอกเลยว่าอร่อยลงตัวสุดๆ ใครได้ทานต้องติดใจ ไปค่ะไปดูนางทำที่ครัวกันเลย เริ่มจากนำขนมปังมาตัดครึ่ง แล้วตัดแบ่งเป็น4ส่วนให้ขนาดเท่าๆกัน เสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ไปหมักหมูสับกันต่อเลยค่ะ ตอกไข่ลงไป ตามด้วยน้ำตาล ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม คนคลุกเคล้าส่วนผสมให้ละลายเข้ากันจากนั้นนำหมูสับลงไปคลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ เทแป้งข้าวโพดลงไป คนคลุกเคล้าให้แป้งเข้ากับหมูสับ แล้วไปทำขนมปังทอดหน้าหมูกันค่ะ เริ่มจากนำหมูสับมาทาบนขนมปัง ทาให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นตกแต่งด้วยผักชีกับพริกที่ซอยไว้ ทาไข่ลงไปเคลือบบนหน้าขนมปัง เสร็จแล้วไปทำน้ำจิ้มอาจาดกันต่อเลยค่ะ เทพริกซอยลงในถ้วย ตามด้วยหอมแดง แตงกวา น้ำตาลที่เคี่ยวไว้ จากนั้นคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วไปทอดขนมปังกันเลย เทน้ำมันลงในกระทะ เทให้ท่วมเลยนะคะ พอน้ำมันเดือด นำขนมปังหน้าหมูลงไปทอดได้เลย นำลงไปทีละชิ้นเลยค่ะ ค่อยๆเกลี่ยให้ขนมปังไม่ติดกัน คอยพลิกคอยกลับด้าน เพื่อให้ขนมปังสุกเท่ากัน ทอดไปเรื่อยๆ พอสุกดีแล้ว ตักขึ้นไปสะเด็ดน้ำมัน แล้วนำไปพักบนตะแกรงให้หายร้อนได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ขนมปังหน้าหมูทอดกรอบๆจิ้มน้ำจิ้มอาจาดรสชาติอร่อยลงตัวมากๆ เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เมนูนี้ทำกี่ครั้งเจ๊ก็ไม่มีเบื่อเลยค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ